สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้นะจ๊ะเราจะ ไปนะฮะ แสดงความ เสียใจ ความอาลัยกับการจากไปของคุณแม่ของ พ่อใหญ่เผิ่งตอดปวด ศิลปิน ตลกที่เคยอยู่กับวง ประถมบันเทิงศิลป์และอีกหลายๆวงนะ เดี๋ยวเขาจะเดินทางไปจากหนองเรือ ไปอำเภอสีชมพูมื้อนี้ไปเป็นตัวแทนของ ทีมงาน คนสร้างเมืองพันนาบุรีทีมงานเซียงเพียวทีมงาน นี่ละนำกันนี่ละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่สกลนคร ซึ่งเพิ่นก็สิมา ฌาปนกิจมามือว่าง่ายๆว่ามามือเผาเนาะมือ นำส่งมัน คุณแม่ไปสวรรค์นั่นล่ะเนาะก็ประมาณมื้อฮื้อเพิ่นยังสิมานะอีก2 มื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็เลยเดินทางก่อนล่วงหน้าว่า ทางคุณแม่เอยากับทาง คิง นะครับทาง King Power Group นะครับ ทาง King Arthur นะฮะทางคนสร้างเมืองพนาบุรี ก็ ให้เดินทางไปวาง พวงหรีดก่อน เนาะเพราะว่าทีมงานก็อยู่สกลนครอยู่ไกล ก็เลยมาก่อนเพิ่นก็เลยให้เพิ่นเอาไปพวงหรีดไปวาง แทนเพิ่นผู้เป็นตัวแทนเดี๋ยว เราก็เดินทางไปตอนนี้ก็เพิ่งจะถึงตลาดหนองแก เนาะพี่น้องเนาะเพิ่งจะถึงตลาดหนองแก ตลาดหนองแกนี้ ทำถนนใหม่สวยงามมากเดินทางสะดวกสบายมาก สำหรับ การเดินทางของเราวันนี้ก็ ว่าท่านในหอดซุ้มแพพี่น้อง ท่านในหอดซุ้มแพดอก เดี๋ยวกะเดินทางไป บ่ฟ้าบ่ฟังดอกไปว่างแล้วกะ ฟังพระสวดถ้าทันนะก็จะกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พักพุ่น เดี๋ยวมือเผากะจังสิไปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงหนองแกแล้ว กะคือสิใช้เวลาเดินทางประมาณ มัน70กว่าโลอ่ะก็จะประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า ทั้งตัวของผู้นี่กะ ขับรถไม่เร็ว เนาะ ขับรถบ่เร็วบ่ได้เร็วปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆพุ่นล่ะจังสิฮอดตอนนี้กะ เวลาประมาณ กี่โมงอ่ะประมาณ5 โมงกว่าๆ5 โมงเย็น5 โมงแลง เวลาประมาณนี้ กำลังสิเข้าซุ้มแพพี่น้องออกจากหนองแก่แล้ว กำลังสิเดินทางเข้าซุ้มแพ ตอนนี้เขาก็มาฮอดชุมแพแล้วเด้อพี่น้อง มาถึงชุมแพแล้ว ไฟแดงชุมแพ 99 วิ แต่ว่า แดงปั๊บไม่ได้ ไหล 99 วินะ น่าจะประมาณ 130 วิพุ้นละ จอดพักหนึ่งแล้วบ่ทันได้นั่นอยู่ ทันได้แล่นอยู่ไฟแดงอ่ะ ยัง 99 อยู่ เห็นบ่พี่น้อง กล้องบ่ชัดปานใดเนาะ ยัง 99 อยู่เลย มันบ่แม่นดอก น่าจะ 150 พุ้นมั้ง แต่ผมถ่ายนี่ก็ 40 กว่าวิแล้ว โอ้ย มันบ่แม่นแล้วเนี่ย 150 แม่น 150 วิ พี่น้องเอ้ย มาตั้ง 99 หาสมมาหยัง จังว่าล่ะว่าเลขมันตันอยู่ 99 เนาะ เลขมันพิมพ์ได้สูงสุด 99 ไง ตามจริงมันน่าจะประมาณ 150 วินู่นแหละ แต่ละไฟแต่ละไฟนะ มีสามไฟแดง แต่ว่าเขาจะเลี้ยวไฟแดงที่สามพอดี เลี้ยวไปสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถึงชุมแพ ชุมแพคนเหล่าเมืองหนาแน่นแล้วนะพี่น้อง ตะนาย ตะนาย สามไฟแดง <laughs> อ่อนซ้อนศาสตร์วาสนา เอาจังค่อยพ้อกันพุ้นละ อยู่สีชมพูพุ้นละพี่น้อง เข้าสีชมพูพุ้นละ ฝนตกแฮงคักพี่น้อง สิขับรถเมือบ้านจังไดเนี่ย จังสิเห็นหุงทางเนาะ ตอนนี้อยู่ ปตท. ชุมแพ โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตกแฮงคักแฮงแน่ นี่มาถึงสีชมพูแล้วนะครับ <laughs> ห่างจากสีชมพู 20 กิโล
อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
พวงหรีด มาถึงสีชมพูแล้วนะครับ
ว่ามันอีแม่ยายแดงมานำ
บ่มีแล้วนะ พวงหรีด พู้นอยู่ตรงทรงพุ่น ก็แสดงความเสียใจกับป๋าเผิ่ง โลกของเผิ่ง
ครับผม
ครับ ที่สูญเสียคุณแม่ไปนะครับ สูญเสียคุณแม่แล้ววันนี้ คือสิหล่อคักเนาะ
โอ้ย
คือเก่าเหรอติ
แต่แม่อยู่ก็ยังหล่อเนาะ บัดนี้แม่
ฝ้าขาด
ไผสิโทรนำ อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เออ
มันสิมามื้อใด
ก็สิคิดฮอดอยู่ล่ะ คือก็เคยเสียพ่อไปคือกันก็คิดฮอดบ่เซาดอกแนวมื้อนี้
เอ้ย
แต่ว่ามัน
ปีนั้นเสียพ่อว่ามัน เพราะว่ามันข่อยย่างนี่ เพราะว่ามันนุ่น
เออ มันก็จำเป็นเนาะ
เว้ยมันข่อย อันตอนนั้นอยู่ไฮ่เนาะ เสียอยู่ไฮ่ ข่อยแล่นลง แล่นลงว่าสิไปหาเราว่าให้เรามาหานะหลังจากไปส่งสการแล้ว ข่อยฮ้องเลย
มาฮอดปั๊บฝนตกพอดีพี่น้องเอ้ยยังวะ
ว่าแม่น
ว่าเป็นแม่แล้ว
แม่แล้งมาบ่แม่น แม่ฝน
แม่ฝน
คันไปทางอันแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเจ้าสูบลงน้ำ
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินทางกลับวันเผาก็จะมาใหม่
เอาบ่
แน่หนูเผาก็จะมาใหม่
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า
อยู่ไกลปานใด
ไกลปานใดก็มาคือเก่าหั่นล่ะ
ไกลปานใดก็ดันด้นมา มาฮอดบ่มีช้างเผือก
จิบจิบ จิบจิบ ว่าสิมายักให้โลกเลยบ่มีให้โลกซ้ำ
มาไกลปานใดยังสิมาอยากยังสิบ่มาลงทุน
เอา บ่ลูกจับเสือมือเปล่าเนาะ
โอ้
พอได้จ้างผู้เบา
ขับรถให้เขาขี่ บ่ได้จ้างผู้บ่าวขับรถให้เขาขี่
กับรถเขาขี่เกียร์
ใกล้สิล่วงแล้วพ่อใหญ่เผิ่ง
ใกล้สิล่วงแล้ว
ใกล้สิล่วงแล้วเมื่อคืนนี่ก็จนสิแจ้งมื้อนี้ก็บ่ได้นอนเบิดมื้อ บืบบาบบืบบาบ
ธรรมดาเนาะเจ้าภาพเนาะ
ว่าสินอนเด้พออาบน้ำสินอนปุ๊บ
ธรรมดาเจ้าภาพ
มันมีหม่องแล้วคันบ่นั่งพุ่น
นั่งใสนั่งนี่ก็ได้ดอกอยู่น้ำกันเนี่ย
ก็ นั่งนี่แหละอยู่นำกัน
น้ำกันเนี่ย เอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำนีก่อนเด้อ
ไปตำ